เนี่ยเราไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย ยี่สิบห้านาทีแล้วเหรอ เด็กสิบนาทีองนี้ไปแล้วดีกว่า องนี้ เขาไม่ค่อยถูกละ สำหรับองนี้ใช่ไหมครับองนี้อยากทำโซโล่แบบไหนเนาะที่จริงองนี้อยากทำทำเพลงร็อกนะ แต่ว่า โหดโหดหน่อย มันๆหน่อยอะไรเงี้ยให้ให้คนได้ร้องกันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า แต่ว่า ให้คนแบบโยกอ่ะให้คนกระโดดอ่ะแบบ อย่างนี้เลย แต่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ <coughs> เราอาจจะต่อยมวยใน เอ็ม วี ก็ได้ใครจะรู้ องนี้วากไม่ได้ครับจริงๆแล้วว่าองนี้วากไม่ได้องนี้พยายามฝึกวากแล้ว มันแปลกมาก มันแปลกมากคือมันมี อะไรอ่ะ มันมีตอนอัดเสียงอันนึงอ่ะ ตบปากเหรอที่องนี้แบบ พยายามลองวากอ่ะแล้วมันแปลกมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบให้เอ้ยเดี๋ยวเปิดให้ฟัง ไหนว่า แต่เวลาถ่ายแบบพวก behind scene เนี่ยองนี้โคตรชอบมานั่งดูตัวเองอย่างนี้เลยเพราะว่ามันสนุกมาก เอออยากเห็นบรรยากาศตอนอัดของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย ใช่ป่าวใช่เพลงนี้ว่าที่องนี้วากอะ อยู่ไหนนะ หาไม่เจอแล้วอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาละ มันได้ปะ แต่จริงมันไม่ใช่วากวะมันเหมือนแบบว่า แค่ร้องในคอเฉยๆแบบ แต่มันเหมือนแบบ เหมือนคนจะอ้วกอ่ะ มันมันไม่เหมือนวากอ่ะ ถ้าวากจริงๆเหรอ ถ้าวากจริงๆต้องแบบ ไหนมาดูวากยังไง สอนวิธีวาก
Start with three tips. Number one, be patient and don't yell. Don't give up and start yelling. You'll hurt your voice like I have. It's not fun. Number two, let your microphone do the work. If you don't have one, I'd highly recommend getting a condenser mic if you can afford it. All right, here's the three steps that I use to get the fry screams down. Number one, I slip into my fry register. Uh, number
เอ่อ เอ่อ
two, like I'm trying to see my breath on a really cold day in the winter, I go like this. Number three, I use my diaphragm to push. That is like the key part of this scream. So use your diaphragm to push.
คือทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องมาดูศิลปินที่ตัวเองตามมา มาฝึกวากอะ มันก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
So now we're gonna combine all these steps together. Uh, and pushing from our diaphragm. Ready? It's gonna sound something like this.
เอ่อ อะไรวะเนี่ย ไม่มีทาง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  ไม่มีทางไม่มีทาง พอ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  เดี๋ยวจะเจ็บคอกันไปมากกว่านี้นะครับ แต่จริงกันวากที่ถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่เจ็บคอนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรแล้วว่า จริงนะคนอื่นก็ยังไม่มา เหงาอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ เอ่อ ไลฟ์คนเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับ พูดอะไรก็ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมากันเร็วๆนะ จริงๆเมื่อวานตรงนี้มีปลิ้นด้วยนะ คือคอมันแห้งมากครับข้างในนั้นนะ แล้วก็ ก็เลยแบบแอบลดนิดนึงแต่ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราก็ต้องผิดพลาดกันได้ครับ แต่ไม่พลาดก็น่าจะดีกว่า มันนิดเดียวมันนิดเดียว นิดนึง คือวันนี้สาววอร์มก่อนขึ้นตั้งแต่แบบ เมื่อวานแบบว่า มันเย็นมากอ่ะตื่นเต้นด้วยครับ ทุกคนชอบนี่เปล่าเอ่อท่อนเบรกแดนซ์ที่พี่กันกับวิกเตอร์กระโดดอะว่านั้นคือเจ๋งมากเลยอะแล้วก็มีแบบพี่คิมแบบว่า เหมือนเหมือนดึงมาแล้วก็แบบทุบอะแล้วก็ตูม แล้วก็แบบตูม โป๊ะปึ่งปึ่งตะอย่างเงี้ย ว่าเจ๋งมากเลยอะ เดี๋ยวข้างหน้านะครับถ้าสมมติว่ามี ไป มีงานคอนเสิร์ตอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากจะมี interlude ใหม่หรือว่ามีแบบเบรกแดนซ์แบบมาเต้นให้แบบทุกคนแบบว่า เห็นอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ซ้อมไม่นานครับ เพราะว่าเวลาค่อนข้างจำกัดนิดนึงครับ แต่ก็ดี โอ้อยากตีลังกาเลยครับ แฟนช้าเหรอครับ คือเมื่อก่อนอ่ะองนี้อ่ะ เคยแบบว่า เคยแนะนำไปแล้วนะแบบว่าตอน Crazy Love เลยอ่ะ นะแค่มองตาก็แล้วเนี่ยไปได้ไงแล้วมันก็จะร้องสวนว่าคิมมองลี่กอนโชกุนกันวิกเตอร์เวลพ็อกซี่ อย่างเงี้ย หรือว่าคิมมองลี่กอนโชกุนกันวิกเตอร์เอลพ็อก ไม่ได้เดี๋ยวนะ คิมมองลี่กันโชกุนกอนเอ้ยเออก็ต้องกันโชกุนแล้วกอนวิกเตอร์ กันวิกเตอร์กอนวิกเตอร์อันไหนเข้ากันนะ คิมมองลี่กันโชกุนกอนวิกเตอร์เอลพ็อกซี่อ่ะ อ่ะต้องมาละงานหน้าถ้าผมไม่ได้ยินนี่ ผมผมชี้ตัวเลยนะผมดูดิเนี่ยมีชื่อใครบ้างเนี่ย ผมจะแคปแคปเป็นหลักฐานไว้ แต่ทุกคนต้องไปเออเขาเรียกว่าอะไรนี่นี่ นี่สาธิตสาธิตสาธิตผมเปิด Crazy Love ให้ฟังแล้วก็ จะโดนตัดปะเนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ย จะโดนลิขสิทธิ์ตัวเองปะเนี่ย เปิดเบาๆกัน สมมติว่าเนี่ยท่อน drop ละตึนตึนตึน that's where เปิดเบาๆไอจีน่าจะไม่ได้ยิน คือเธอข้างข้างข้าง อ่ะฟังนะฟังนะ เธอกดปังปังปัง มามามาละ แต่ก็รักนี้มันไปได้ง่าย จะเข้าฮุกสุดละ เออยังยังยังไม่ใช่ตอนนี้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  มองกี่ครั้งใจจะระเบิด มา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 อันนี้แหละ คิมองลี่ก่อนโชกุนกันวิกเตอร์เอพร็อกซี่ ประมาณนี้ work ว่ะ <laughs> ไหนลองเพลงอื่นดีกว่า เพลงสถานะเบลอกันอ่าสถานะเบลอ น้องเบลอน้องเบลอของเรา <coughs> ต้องเบาเสียงก่อนเพราะเดี๋ยว เกิดลิขสิทธิ์ อาจจะต้องเป็นต้องเป็นตอนเริ่มต้นเพลง ตอนไหนดีอะจะได้เป็นเป็นแฟนของเธอ ที่มันต้องเป็นตอนเมื่อกี้ป่าวะก่อนเริ่มเพลง ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เอ๊ะ แต่มันมี Ayo Proxy อยู่แล้วอะ Ayo Proxy ตึง แล้วถ้าเป็นตอนสุดท้ายอะ สถานะยังเบลอ ถ้าเป็นตอนสุดท้ายก็อาจจะได้ จะเป็นตอนนี้ แฟนของเธอ คิมองลี่ก่อนโชกุนกันวิกเตอร์เอพร็อกซี่ตึงตึงตึงขอเสียงหน่อยได้ไหมครับตุ้ง สถานะอาอาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นอ่าเป็นอ่า เป็นอ่าชนชนอาจจะเป็นอ่าถ้าเป็นชนล่ะ ถ้ามีโอกาสได้เล่นอีก <laughs> จะมีโอกาสว่า <coughs> มีสิ ถ้าสมมติเป็นชนล่ะ ชนจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะไม่ค่อยได้เล่น หน้าตาอย่างนี้เกิดท่อนไหนดีวะ อาจจะเป็นท่อนหลังๆเลย ช่วยให้เรา อีกเดี๋ยวเราต้องแฮปปี้ที่คิมอองลีกันโชกุนก่อนวิกเตอร์เอพร็อกซี่ หรือว่าอาจจะเป็นตอนนี้ ก็บอกเธอไว้เลยอย่ามาเล่นมาแบบบอก อืมอืมอืม หน้าตาอย่างนี้น่ารักจังมีแฟนหรือยังไม่รู้ถ้าเธอจะชูเป็นแฟนฉันดีไหม คิมอองลีกันโชกุนกอนวิกเตอร์เอพร็อกซี่ ประมาณนี้แหละครับทุกคน แต่อย่าฟังเลยเยอะเลย อาจจะแบบว่าไม่เหมาะก็ได้ แค่พูดเผื่อๆไว้ นะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ตรงนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวอะไรละก็เดี๋ยว เจอกันอีก สี่ห้าเดือนข้างหน้าแล้วกันครับไลฟ์อีกรอบหนึ่ง มันนานๆทีค่อยมากันเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเบื่อแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในวันที่ ทุกคนต้องการบ๊ายบายครับ ฝาก ปั่นของโชกุนด้วยนะครับคืนนี้ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย